สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมเอก เอส บี Motor นะครับ วันนี้มีรถมารีวิวอีกคันนานๆทีนะครับสำหรับใครที่สนใจหรือกำลังหาดูรถบดล้อยางไว้ใช้อยู่นะครับ หรือดูเป็นความรู้ก็ได้นะครับ ว่ารถบดล้อยางเขาใช้งานลักษณะไหน มีข้อมูลรายละเอียดกับรถเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมมารีวิวให้ชมกันครับ สำหรับที่เห็นอยู่นี้เป็นรถบดล้อยางขนาด สิบ ตันนะครับ ยี่ห้อสิงห์ไทยนะครับ บางคนอาจจะไม่เคยได้ยินรถบดเครื่องจักรหนักเนี่ย จะมียี่ห้อหนึ่งที่เป็นของไทยผลิตนะครับ เป็นของคนไทยผลิตเลย ชื่อยี่ห้อสิงห์ไทยนะครับ อย่างที่เห็นคันตัวเนี้ยเป็นขนาด สิบ ตัน ล้อยางยี่ห้อสิงห์ไทย ที่จะใช้งานส่วนใหญ่จะใช้งานเกี่ยวกับในทางทางทางราชการนะครับ ใช้งานอย่างเช่นที่เห็นอยู่เนี้ยเป็นของกรมทางหลวงชนบทนะครับ อ่าคันนี้ประมูลมาจากกรมทางหลวงชนบทนะครับ เป็นรถที่ปลดระวางจากทางราชการแล้วนะครับ ปลดระวางถูกต้องประมูลออกมาถูกต้อง มีเอกสารประมูลขายทอดตลาดออกมาจากทางหน่วยงานถูกต้องนะครับ ตัวนี้ทางราชการใช้งานอยู่นะครับ เดิมใช้งานอยู่ตามระเบียบของทางราชการก็คือถ้าครบอายุการทำงานของเครื่องจักรแต่ละประเภทก็จะดำเนินการปลดระวางนะครับ ก็ขายทอดตลาดออกมาให้บุคคลภายนอก สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นรถบดยี่ห้อสิงห์ไทยเป็นรุ่น หนึ่งศูนย์เก้าสี่ นะครับ รหัสรุ่นเขา หนึ่งศูนย์เก้าสี่ ก็จะไม่มีอ่าเป็นชื่อรุ่นชื่อภาษาอังกฤษยาวๆนะครับ ก็เป็นชื่อตัวเลขไปเลย หนึ่งศูนย์เก้าสี่ ก็ สิบ ตัน รายละเอียดของเขาก็คือเป็นน้ำหนัก สิบ ตัน เป็นล้อยาง เก้า ล้อก็คือด้านหน้าเนี่ย สี่ ล้อและด้านหลังอีก ห้า ล้อ รวมเป็น เก้า ล้อนะครับ เป็น สิบ ตันล้อยาง ระบบบังคับเลี้ยวอยู่ที่ล้อหน้านะครับ ตัวเครื่องจะอยู่ที่ด้านหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยพาชมอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวพาเดินชมกันก่อนภายนอกนะครับ ว่าเป็นยังไง อ่า เดี๋ยวดูด้านสภาพยางก่อน ที่เห็นอยู่นี้เป็นยางขนาด เก้าร้อย ขอบ ยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ อ่า เนี่ย เก้าร้อย ขอบ ยี่สิบ เป็นยาง เก้าร้อย ก็เบอร์เดียวกับรถบรรทุก หก ล้อนะครับ แต่ของรถบดเนี่ยจะเป็นลักษณะเฉพาะก็คือจะเป็นยางหน้าเรียบ ยางเขาจะหน้าเรียบแบนเลย เพื่อให้เวลาบดเนี่ยเขาจะเนียนไปเลย แต่ถ้าเป็นยางรถบรรทุกก็จะเป็นยางมีดอก อ่า ลักษณะดอกก็แล้วแต่การใช้งานอีก ซึ่งมีรายละเอียดก็ต้องไปศึกษากันอีกนะครับ แต่สำหรับรถบดเนี่ยยางล้อเรียบ แล้วก็สภาพยางคันนี้ ผมให้ดูว่ารับประกันว่าเนื้อยางยังแน่นๆอยู่เลย เป็นชั้นเป็นชั้นอยู่เลยนะครับ แล้วก็มาส่วนของยางด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยอ่าเป็นห้าล้อเหมือนกันนะครับเป็นเป็นเป็นห้าเส้นทั้งหน้าสี่ด้านหน้าห้า เป็นยางเบอร์เดียวกันนะครับยางเบอร์เดียวกันแล้วก็มีห้าเส้นด้านหลังจะมีล้อมากกว่าด้านหน้านะครับ เพื่อให้การบังคับเลี้ยวเนี่ยง่ายเพราะว่าถ้ายางยิ่งเยอะ ก็จะยิ่งเลี้ยวยากแต่ถ้ายางน้อยลงก็จะบังคับเลี้ยวได้ง่ายควบคุมได้ง่ายนะครับแล้วก็เหมือนกันสภาพยางล้อหลังคันนี้ สวยนะครับเนียนเลยอ่าสวยเดี๋ยวผมให้ดู รูปให้ดูเนี่ย จะเนียนเลยนะครับเนี่ย เรียบไปเนียนไปเลย ก็คือที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นรอยเวลาบดดินนะครับเป็นฝุ่นเป็นดินเฉย สภาพด้านหลังมีระบบไฟ เลี้ยวไฟเบรกไฟสปอตไลท์ส่องเวลาทำงานไฟส่องป้าย ขอเกาะจูงลากจูงนะครับแล้วก็ปลายท่อไอเสียอยู่ด้านนี้ นี่เป็นส่วนของด้านหลังแล้วก็ตัว สำหรับไว้ขูดดินขูดอา หินคลุก ตัวเนี้ยเวลายางจะติดนะครับติดกับยางตัวเนี้ยสามารถปรับได้นะครับเป็นตัวเหล็กขูดเอาไว้ขูดกับยางปรับเข้ามาใกล้ๆยาง ก็ปรับได้เข้ามาใกล้ๆเวลาล้อหมุนเนี่ยจะชอบติดกับตัวล้อพวกอ่าดินหรือเป็นหินคลุกก็สามารถใช้ตัวนี้นะครับขูด เวลาขับไปเขาจะขูดออก ใกล้ๆกันเขาจะขูด พวกเศษดินเศษหินออกนะครับไม่ให้ติดยางเพราะเวลาเวลาเวลาบดติดลงไปในยางแล้วจะทำให้เวลาหมุนรอบต่อไปนะดินจะไม่เรียบ จะไม่เนียนนะครับต้องมีตัวนี้ เอาไว้ใช้ด้วยไว้ขูด แล้วก็ส่วนของ ภายนอก ด้านหน้าอ่าผมลืมพาดู ด้านหน้าก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวนี้จะอยู่ด้านบนมีไฟเลี้ยวเหมือนกัน ไฟเลี้ยว ไฟสปอตไลท์ด้านหน้า คู่นะครับแล้วก็ตัวไว้ขอลากจูงเกิดบางทีติดหล่มก็ใช้เกาะตัวนี้เลย เกาะลากได้เลย แล้วก็ body เป็นหลังคาเปิดโล่งนะครับไม่ใช่หัวเก๋งนะครับเปิดโล่งก็ข้อดีก็คือทัศนวิสัยก็จะมองเห็นง่ายนะครับคนขับจะอยู่ด้านบนแล้วก็มองเห็นง่ายไม่มี ไม่มีอะไรบังนะครับมีแค่เสาหลังคาด้านหน้าแค่นั้นก็ด้านหลังเวลาถอยหลังก็จะมองเห็นง่ายแล้วก็มีกระจก สองหลังสี่บาน เอาไว้มองด้านหลังนะครับระบบ service กรองอากาศอยู่ด้านนอกสามารถเป่า service กรองอากาศได้นะครับเก้าอี้คนขับเดี๋ยวไงผมพาดูข้างด้านบนนะครับเดี๋ยวพาดมนะพาชมด้านนอกก่อน โอเคครับ มาในส่วนของห้องโดยสารนะครับ ก็ด้านบนนี้เป็นส่วนของห้องโดยสารก็รถบดค่อนข้างจะเป็นพื้นฐานการใช้งานเครื่องจักรเลยก็คือระบบเขาจะน้อยไม่ซับซ้อนใช้งานง่ายนะครับไม่มีอะไรเลยมีแค่อ่าหนึ่งพวงมาลัย คันโยกสวิตช์นะครับ เอาไว้เปิดไฟเลี้ยว ซ้ายเลี้ยวขวา ไฟผ่าหมาก ก็คือไฟฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ เกียร์หลักๆก็คือ ขับรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เปิดไฟเลี้ยวเข้าเกียร์ เบรก เหยียบคันเร่ง เหยียบคลัตช์เข้าเกียร์ แค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรเลย ที่เหลือก็จะเป็นพวกระบบไฟกระพริบ ฉุกเฉินอยากให้กระพริบด้านซ้ายด้านขวา เปิดปิดไฟเฉยๆนะครับ ก็ค่อนข้างจะง่ายเลย แล้วก็มี ส่วนของเบรกมือตรงนี้นะเบรกมือล็อกแค่นี้เลยนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเวลาเราขับก็ไม่มีอะไร เหยียบคันเร่งขับไปได้เลยนะครับ ก็เข้าเกียร์ปกติ เพราะว่ารถบดเนี่ยเขาขับพื้นฐานเขาขับช้าอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องห่วงว่าจะไปไปเร็วหรือจะคุมไม่อยู่นะครับ เขาจะค่อยๆไปอยู่แล้ว แล้วก็มีแล้วเกจวัดนิดหน่อยนะครับ ไม่มีอะไร เกจวัดความร้อน เกจวัดอ่า อันนี้วัดไฟ แล้วก็เกจชั่วโมงนะครับคันนี้ผม ซูมให้ดูว่าทำงานมากี่ชั่วโมง ตัวนี้ สองพันหกร้อยหกสิบห้า ชั่วโมง อ่า เลขศูนย์ด้านหน้านะครับเนี่ย ยังไม่ถึงหมื่นนะครับ เลขศูนย์ด้านหน้า อย่าง สองพัน สองพันหก สตาร์ท สวิตช์สตาร์ทตรงนี้ อ่า สตาร์ทก็ไม่มีอะไรนะครับ ที่เหลือก็เป็นเกจวัดปกติทั่วไป มาในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ของ อ่า เปอร์กินนะครับ สี่สูบเทอร์โบ เครื่องยนต์ อ่า สี่สูบสังเกตนะครับ สี่สูบดูง่ายๆ มีฝาครอบหัวสูบสี่ฝา แล้วก็มีลูกเทอร์โบหนึ่งลูก ตัวนี้เครื่องรับประกันนะครับ คันนี้นะครับ ผมพูดถึงคันนี้ รับประกันเรื่องเครื่องว่าควันไม่ไหลออกมานะครับ แล้วก็น้ำไม่ดันนะครับ น้ำใช้งานได้ปกติ เทอร์โบใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องนี้ไม่ต้องไปทำเลย รับประกันเครื่องไม่ต้องทำ เอาไปใช้งานได้เลย แล้วก็ระบบเบรกเป็นระบบเบรกลมนะครับ ใช้ลมเบรกละ รับประกันเรื่องเบรกอยู่แน่นอน หายห่วงนะครับ แตรระบบแตรดังนะครับ แตรอยู่ด้านนี้ อ่า เปลี่ยนเปลี่ยนแตรให้ละ แต่ใช้งานได้เลยนะครับ ก็คือค่อนข้างจะ เรื่องการทำงาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไป เอาไปทำงานได้เลยนะครับ มาในส่วนของการสาธิตการทำงานนะครับ ตอนนี้รถติดเครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเทสกัน ว่าเป็นยังไงนะครับ ลองบดดินกัน ตัวนี้เป็นยางหน้าสี่หลังห้านะครับ ยาง ยางเก้าเส้น เป็นเก้าล้อนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ถ้าแดด อ่า มันสะท้อนหน่อย เนื่องจาก แดดส่อง จะได้เห็นชัดๆนะครับ อ่า ตัวนี้ลองบดให้ดูเลย ระบบเลี้ยวทำงานซ้ายขวาได้ ปกตินะครับ ตัวนี้เลี้ยวเป็นเลี้ยวล้อหน้านะครับ ระบบเลี้ยวนี่พวงมาลัยเขาจะเลี้ยวที่ล้อหน้า ล้อยางก็จะเลี้ยวที่ล้อหน้าอยู่แล้ว แล้วก็ระบบไฟสปอตไลท์ไฟเบรกเอ้ยไม่ใช่ไฟเบรกไฟเลี้ยว ซ้ายขวาใช้งานได้นะครับ ไฟกระพริบใช้งานได้ ระบบสปอตอ่าไฟสปอตไลท์ข้างหน้าใช้งานได้นะครับ ตัวนี้มีไฟหน้าหลังเลย เดี๋ยวผมถ่ายด้านหลังให้ดูเนี่ยครับบดด้านหน้าให้ดูก่อน เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าบดไปแล้วเป็นยังไงนะครับ พอดีฝนเพิ่งตกไปเมื่อวันสองวันก่อน ก็เพิ่งจะได้ถ่ายวิดีโอนะครับเพราะเมื่อสักครู่เนี่ยดินเละหมดเลย อ่ามีบดให้ดูเลยไฟไฟฟ้าใช้งานได้นะครับ ระบบไฟส่อง แล้วก็การทำงานนะครับบดดิน นี่ถอยหลังนะครับ ใช้งานได้สภาพเครื่องก็อ่าพอได้ยินเสียงไหมครับเนี่ยผม พอเดี๋ยวผมเดินไปใกล้ๆให้เสียงเครื่องทำงานปกตินะครับ เสียงเครื่องทำงานปกติ แล้วก็เนี่ย ดินที่เขาบดลงไป เห็นไหมฮะ จะเป็นร่อง จะเป็นร่องตรงเนี้ย ร่องรอยของล้อของเขาที่บดนะครับ ตรงส่วนที่ไม่ได้บดก็จะนูนๆขึ้นมา ดินก็จะเรียบเลยนะครับ เวลาเขาบด สังเกตอ่าดินจะเรียบเลย ผมพาให้ชมอีกด้านหนึ่ง ตัวนี้ขึ้นทางขึ้นขึ้นได้ซ้ายขวาเลยนะครับ ขึ้นได้ซ้ายขวาเลย แล้วก็ไฟท้ายนะครับ อ่านี่ด้านท้าย ไฟเบรกไฟเลี้ยว แล้วก็สปอตไลท์ด้านด้านหลังใช้งานได้นะครับ ยางด้านหลังห้าเส้นบด เข้าเกียร์ได้ปกตินะครับ เกียร์เข้าเกียร์เข้าไม่ยากเบาเลย แล้วก็เครื่องอย่างที่เห็นนี่ผมซูมให้ดูท่อไอเสีย เหมือนเดิม เครื่องนี้เครื่องแน่นนะครับ ไม่มีควันขาวนะครับ เนี่ยตอนนี้ขับอยู่ อ่าไม่มีควันขาวนะครับท่อไอเสียอยู่ด้านหลัง ไม่มีไอเสียนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าสภาพเครื่องค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ประมาณสัก แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ไม่ต้องว่าไปทำอะไรนะครับ เรื่องเครื่อง รับประกันตัวนี้เครื่อง ไม่หลวม ไม่มีไอ ไม่มีไอดันนะครับ แล้วก็น้ำไม่ดันคันคันนี้นะครับ รับประกันเรื่องเครื่องยนต์มีปัญหาส่งคืนได้เลย หรือมาลองชมดูตัวจริงได้เลยนะครับ ตัวนี้หาช่างมาได้นะครับ ใครที่บอกว่าอยากดูว่าไม่เกิดว่าอยากให้เอาช่างมาลองดูได้ไหมมาได้นะครับ หรือจะสอบถามแนะนำได้ทางเราก็มีช่างแนะนำให้ได้นะครับ เรื่องการ service การซ่อมหรือดูแลรักษา ใช้งานทางเราแนะนำบริการให้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับใครที่ว่า จะใช้ยังไงหรือต้องทำดูแลยังไงซ่อมที่ไหนยังไงก็เราดูแลแนะนำให้นะครับ ตลอดอายุการใช้งานเรื่องอะไรไม่ต้องห่วงเราแนะนำให้ได้นะครับ นี่ฮะบดเข้าเกียร์ทำงานได้ปกตินะครับ เดินหน้าถอยหลังได้เลย รถบดก็จะทำงานไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับจะไปเรื่อยๆช้าๆไม่ได้เร็วนะครับเน้นบดช้าๆให้แน่นนะครับให้ดินเขาแน่น อ่านี่เป็นในส่วนของการทำงาน แล้วก็เครื่องผมบอกก่อนติดง่ายนะครับเครื่องตัวนี้ติดจึ้งเลยทีเดียวเลยไม่ต้องได้ลากเครื่องนะครับ อ่าส่วนของการทำงานก็ประมาณนี้เดี๋ยวผม สรุปให้ฟังว่าเจ้าคันสิงห์ไทยคันนี้เป็นยังไงนะครับ มาสรุปกับเจ้ารถบดสิงห์ไทยคันนี้นะครับว่าเหมาะกับใครน่าใช้อย่างไรนะครับคันนี้เป็นรถบดขนาดสิบตันอย่างที่ผมบอกบดถนนเนี่ยสบาย แน่นแน่นอนนะครับรถกระบะรถเก๋งเราก็ตันกว่าสองตันเองตัวนี้บดสิบตันเหลือเฟือเลยนะครับรถบรรทุกวิ่งก็ วิ่งตามได้เลยไม่มียุบนะครับสามารถเติมน้ำได้นะครับ เนี่ยมีช่องนะครับสำหรับเติมน้ำให้น้ำหนักถ่วงเยอะขึ้นได้นะครับ น้ำหนักสามารถหนักขึ้นได้อีก แล้วก็ คันนี้ ทำงานอย่างที่บอก สองพันหกร้อย กว่าชั่วโมงเองเป็นรถ ปีสองห้าสามแปดนะครับบอกก่อนคันนี้จดทะเบียนปีสองห้าสามแปดมีคู่มือเล่มทะเบียนจากกรมการขนส่งทางบก ครบนะครับสามารถโอนจดภาษีได้นะครับเดี๋ยวผมต้องไปลบตราของกรมทางออก ตัวนี้ผมต้องไปลบการออกนะครับแล้วก็ไปดำเนินการโอนภาษีได้ ภาษีไม่ขาดนะครับจดทะเบียนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลขเครื่องตรงเลขคัสซีตรง สามารถกดจดโอนได้นะครับแล้วก็เรื่องอะไรอย่างอย่างที่บอกไม่ต้องห่วงนะครับสามารถหาอะไรได้แล้วก็ลืมบอกคันนี้ความกว้างของหน้าล้อนะครับอยู่ที่สองเมตรเกิดใครอยากคำนวณว่าบดถนนกว้างเท่าไหร่ สองเมตรนะครับ บดความกว้างได้สองเมตรแล้วก็ความยาวจากหน้ามาหลังของเขาอยู่ที่ สี่จุดแปด เมตรนะครับคันนี้เป็นรถบดอีกยี่ห้อหนึ่งที่แนะนำนะครับ คนบางคนอาจจะไม่ไม่รู้ไม่คุ้นนะครับอาจจะไปคุ้นกับรถอ่ารถบดญี่ปุ่นหรือรถบดของทางอ่ายุโรปนะครับ เป็นคาวาซากิเป็นวาตานาเบ้นะครับเหมือนกันนะครับตัวนี้สิงห์ไทยการทำงานเหมือนกันเพราะว่าใช้เครื่องคัมมิน ก็เครื่องเดียวกันเลยเพียงแต่ ยี่ห้อมาตีตาต่างกันเฉยๆเป็นยี่ห้อของไทย อ่าก็ถือว่าสนับสนุนรถไทยอีกรุ่นหนึ่งนะครับเอาไว้ใช้งานหรือจะเอาไปจดทะเบียนขึ้นชั้นทำงานของยื่นงานของทางราชการก็สามารถจดได้นะครับน้ำหนักสิบตันคันนี้สามารถจดได้เพราะว่ามีคู่มือเล่มทะเบียนของไทยได้เลยหรือใครสามารถเอาไปบดงานเอกชนบดถนน บด งานที่ต้องการให้ดินแน่นบดหินคุกหรือบดแอดฟันก็สามารถไปบดใช้งานได้เหมือนกันนะครับก็ สงสัยหรือมีข้อสอบถามยังไง ถ้าผมพูดไม่ครบก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ผมจะฝากเบอร์ฝากไลน์ หรือติดต่อทางข้อความใต้ YouTube หรือ Facebook ผมมีหมดนะครับ อยู่ใต้วิดีโอสามารถคลิกดูได้เลย แล้วก็โทรมาสอบถามได้ หรือยังไงก็ อย่าลืมลืมบอก อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วย เผื่อมีคันไหนเข้ามาใหม่ก็จะได้เด้งเต้งแจ้งเตือนท่านนะครับ สุดท้ายแล้ว ราคาคันนี้ผมบอกเลย ไม่แพง คันนี้ออกมาจากทางราชการล้านสี่เกือบล้านห้านะครับ ผมขายคันนี้สภาพทำงานได้เลย รับประกันไม่ต้องซ่อม สามแสนห้าหมื่นบาท คันนี้สามแสนห้าหมื่นบาท น้ำหนักอย่าลืมนะครับ น้ำหนักสิบตัน กับราคาเหล็กตอนนี้โลละยี่สิบบาทละ จะยี่สิบบาทละ ตัวนี้ตกผมขายให้นะ ถ้าตีเป็นน้ำหนักนะครับ คุณซื้อไปแค่กิโลละสามสิบห้าบาท ชั่งน้ำหนักตอนนี้ยังยี่ยังยังยี่สิบบาทแล้วนะครับ ต่อกิโล ตอนนี้ แทบจะชั่งน้ำชั่งน้ำหนักก็เกือบสองแสนละ คันนี้น้ำหนักเขานะครับ แต่ตัวนี้สามารถเอาไปทำงานได้เลย มีเอกสารยื่นชั้นจดจดชั้นได้ด้วย แล้วก็ทำงานได้จริงนะครับ สภาพผมบอกรวมๆเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ประมาณนี้ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ติดตามช่อง SB Motor ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ